สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังเล็งว่าจะประกอบคอมใหม่ หรือว่าอยากจะอัปเกรดเครื่องเก่าต้อนรับปี 2026 ที่กำลังจะมาถึง อาจจะต้องเตรียมใจรับแรงกระแทกกันไว้สักหน่อยนะคะ โดยเฉพาะถ้ากำลังมองหา RAM เพิ่ม เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาของมันกำลังพุ่งไปไกลแบบไม่น่าเชื่อเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลที่ได้มากันว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วทำไมจู่ๆของที่เคยหาซื้อง่าย ๆ ถึงกลายเป็นของหายากราคาแพงไปได้
ใช่เลยครับ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องราคาที่ขยับขึ้นธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นสัญญาณของแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในห่วงโซ่อุปทานของวงการเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้ ซึ่งศูนย์กลางของปัญหานี้เนี่ยมาจากการขาดแคลนชิปหน่วยความจำ2ชนิดที่สำคัญที่สุด
สองชนิด
นั่นก็คือ DRAM กับ NAND ครับ
โอเค DRAM กับ NAND 2 ตัวหลักๆ เลย ขอขยายความให้เห็นภาพชัดๆ หน่อยได้ไหมคะว่า 2 ตัวนี้มันต่างกันยังไง
ได้เลยครับ คิดง่ายๆแบบนี้ DRAM มันคือหน่วยความจำสำหรับคิดครับ
อ่าสำหรับคิด
เป็นหน่วยความจำชั่วคราวที่เร็วมาก ใช้ตอนที่เราเปิดโปรแกรมหรือเล่นเกม ทุกอย่างที่ทำอยู่ตอนนั้นจะถูกพักไว้ที่นี่
โอเคค่ะ
ส่วน NAND คือหน่วยความจำสำหรับจำ
สำหรับจำ
ใช่ครับ เป็นหน่วยความจำถาวรที่ช้ากว่า อย่างพวก SSD ที่เราใช้เก็บข้อมูล รูปภาพหรือลง Windows เอาไว้ ปัญหาก็คือ ตอนนี้ทั้งหน่วยความจำสำหรับคิดและสำหรับจำกำลังโดนบีบอย่างหนักทั้งคู่เลยครับ
โห โดนทั้งคู่แบบนี้ก็หนักเลยสิคะ งั้นเรามาเริ่มไล่เรียงกันจากต้นทางก่อนดีกว่า ว่าในระดับของผู้ผลิตเอง ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง จากข้อมูลที่เราได้มานี่คือ ผู้ผลิตเมนบอร์ดกับแบรนด์คอมพิวเตอร์รายใหญ่ๆกำลังไล่กว้านซื้อชิปกันแบบเอาเป็นเอาตายเลย เหมือนกำลังตุนเสบียงกันอยู่
มันคือโหมดเอาตัวรอดเลยครับตอนนี้ คือใครมือยาวสาวได้สาวเอา เพราะถ้าไม่มีชิป ก็ไม่มีของจะผลิตขาย ในรายงานของ DigiTimes มีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากฝั่ง ASUS ครับ
ASUS เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาประเมินสต็อกชิปในมือตัวเอง แล้วพบว่าของที่มีอยู่เนี่ยจะพอใช้ได้อีกแค่ประมาณ 2 เดือนเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะคะ แค่ 2 เดือนเองเหรอสำหรับบริษัทไซส์ยักษ์อย่าง ASUS นี่มันน่ากลัวมากเลยนะ เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ มีของพอขายได้แค่วันสองวัน
ใช่เลยครับ ซึ่งก็คือแค่พอประคองไปจนจบปี 2025 นี้
แล้ว ASUS เขามองไปข้างหน้ายังไงต่อคะกับสถานการณ์แบบนี้
เขาก็มองตามความเป็นจริงเลยครับ คือคาดการณ์ว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไป ปี 2026 จะเป็นปีที่บริษัทโดนผลกระทบเต็มๆ และแทบจะเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องปรับขึ้นราคาสินค้าของตัวเอง ซึ่งไม่ใช่แค่ ASUS นะครับ MSI ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต่างกันเลย
ประเด็นที่ทึ่งมากก็คือ บริษัทระดับนี้เนี่ยปกติเขาก็ต้องมีสัญญาซื้อขายระยะยาวกับผู้ผลิตชิปโดยตรงอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพื่อล็อกราคา ล็อกปริมาณ มันน่าจะช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจที่สุด และเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยขั้นสูงสุดของวงการเลย เพราะแม้แต่ยักษ์ใหญ่อย่าง ASUS หรือ MSI ที่มีสัญญาระยะยาวอยู่แล้ว ตอนนี้กลับต้องกระโดดลงไปซื้อของในตลาดที่เรียกว่า Spot Market
Spot Market
หรือตลาดจรครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ทำไมบริษัทใหญ่อย่าง ASUS ต้องไปซื้อของในตลาดจรด้วยล่ะคะ ฟังดูเหมือนเป็นตลาดสำหรับรายย่อยหรือคนทั่วไปที่หาซื้อของด่วนๆมากกว่า พวกเขาไม่มีสัญญาที่มันแข็งแรงพอจะปกป้องตัวเองจากความวุ่นวายแบบนี้เลยเหรอคะ
คำถามดีมากครับ โดยปกติแล้วสัญญาที่ว่าเนี่ยมันแข็งแรงพอครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ปกติ การที่ผู้เล่นรายใหญ่ต้องยอมลงมาจ่ายแพงใน Spot Market มันบอกเราได้ 2 อย่าง
อืม
1 คือ ของในสัญญาที่ตกลงกันไว้ อาจจะส่งมอบได้ไม่ครบตามจำนวน เพราะผู้ผลิตชิปเองก็ไม่มีของจะให้เหมือนกัน
อ๋อ
และ 2 คือ ความต้องการของมันเร่งด่วนจนรอของตามรอบสัญญาไม่ไหวแล้ว Spot Market คือตลาดที่ราคาขึ้นอยู่กับอุปสงค์อุปทานณเวลานั้นจริง ๆ มันผันผวนและแพงกว่าราคาสัญญามาก
โห
การที่ยักษ์ใหญ่ยอมกัดฟันจ่ายในตลาดนี้ สะท้อนว่าภาวะขาดแคลนมันรุนแรงจนสัญญาปกติเอาไม่อยู่แล้วครับ มันคือสัญญาณว่าในระบบตอนนี้ของมันไม่มีจริง ๆ
โห ฟังแล้วสถานการณ์มันวิกฤตกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย เพราะภาพของผู้ผลิตรายใหญ่ที่กำลังตื่นตระหนกไล่กว้านซื้อของในตลาดจนมันชัดขึ้นมาแบบนี้ มันก็อดคิดไม่ได้เลยว่าผลกระทบลูกโซ่มันต้องวิ่งมาถึงคนธรรมดาอย่างเราที่กำลังจะเดินไปร้านคอมพิวเตอร์แน่ๆ
แน่นอนครับ มันคือโดมิโนที่ล้มมาเป็นทอดๆจนถึงปลายทางคือผู้บริโภคอย่างเรานี่แหละครับ
แล้วผลกระทบที่ว่าเนี่ยมันก็เริ่มจับต้องได้แล้วจริงๆ จากข้อมูลที่เรามีสรุปให้เห็นภาพชัดๆเลยก็คือ 1. ราคาพุ่งไปแล้วกว่า 100%
ใช่ครับ เท่าตัวเลย
คือไม่ใช่แค่แพงขึ้น 10-20%นะคะ แต่มันคือเท่าตัวเลย เงินที่เคยตั้งใจจะซื้อ RAM 16 จิกเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ตอนนี้อาจจะได้แค่ 8 จิกเท่านั้นเอง คือเรียกได้ว่างบการ์ดจอของเราอาจจะโดน RAM กินไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ และผลกระทบที่ 2 ที่ตามมาติด ๆ เลยก็คือ สินค้าขาดตลาด
อ่า
ตอนนี้มีรายงานจากร้านค้าปลีกในญี่ปุ่นที่เริ่มต้องจำกัดการซื้อต่อคนแล้ว คือมีเงินก็อาจจะซื้อไม่ได้ หรือซื้อได้ในจำนวนจำกัด
โหดมากเลยนะนั่น ขนาดว่ามีเงินยังซื้อไม่ได้
มันบอกเราว่าปัญหามันไม่ใช่แค่เรื่องราคาแล้ว แต่เป็นเรื่องปริมาณของในระบบด้วย
แล้วมันก็ยังมีผลกระทบลูกที่ 3 ตามมาอีกคือ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เลื่อนเปิดตัว
ใช่ครับ
อันนี้ก็น่าสนใจมากคือแม้แต่บริษัทที่ผลิตชุดหน่วยความจำหรือ Memory Kit ขายเอง ก็ยังหาชิปมาผลิตของรุ่นใหม่ๆ ไม่ได้เหมือนกัน แผนที่เคยวางไว้ว่าจะเปิดตัวสินค้าใหม่ๆ ในช่วงปลายปี 2025 ก็ต้องพับไปก่อน เลื่อนไปปี 2026 กันหมดเลย มันแสดงให้เห็นว่าทั้งระบบนิเวศมันกำลังขาดแคลนวัตถุดิบกันทั่วหน้าเลย
ถ้าจะสรุปภาพรวมผลกระทบต่อผู้บริโภคให้เห็นแก่นของมันจริง ๆ นะครับ มันคือการที่เรากำลังต้องจ่ายสิ่งที่ผมอยากจะเรียกว่าภาษี AI โดยไม่รู้ตัว
ภาษี AI
คือทุกครั้งที่เราซื้อ RAM ในราคาที่แพงขึ้นตอนนี้ ส่วนต่างของราคาที่เราจ่ายไปมันเป็นเพราะสายการผลิตที่ควรจะผลิต RAM ให้เรา กลับต้องหันไปผลิตชิปพิเศษป้อนให้กับศูนย์ข้อมูล AI ขนาดยักษ์
ที่เราอาจจะไม่มีวันได้เห็นด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ พูดง่ายๆ คือ เรากำลังช่วยอุดหนุนการปฏิวัติวงการ AI ทางอ้อม ไม่ว่าเราจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม
ภาษี AI เป็นคำที่เห็นภาพมากเลยค่ะ งั้นมันก็มาถึงคำถามสำคัญที่สุดแล้วว่า ไอ้เจ้าภาษี AI นี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ทำไมอยู่ๆความต้องการจากฝั่ง AI ถึงได้มีพลังดูดทรัพยากรการผลิตไปได้มหาศาลขนาดนี้ อะไรคือตัวการที่แท้จริงที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้น
ตัวการก็คือสิ่งที่เรียกว่าความต้องการที่ไม่ธรรมดาของ AI ครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ประมวลผลโมเดล AI ใหญ่ๆ เนี่ย มันไม่ได้ใช้ RAM เหมือนคอมพิวเตอร์ของเรา แต่มันต้องการหน่วยความจำประเภทพิเศษที่มีประสิทธิภาพสูงกว่ามหาศาล
อ๋อ ไม่เหมือนกัน
ครับ เช่น HBM หรือ High Bandwidth Memory และก็ RDIMM
HBM คำนี้เริ่มได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อย ๆ เลย ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่า มันต่างจาก RAM ปกติที่เราใช้กันยังไง ทำไม AI ถึงต้องการของแบบนี้
ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ RAM ปกติในคอมเราเปรียบเสมือนถนน 2 เลน
ค่ะ ถนนสองเลน
มันก็ใช้งานได้ดีสำหรับการจราจรทั่วไปในชีวิตประจำวัน แต่ HBM เนี่ยมันเหมือนกับเราสร้างมอเตอร์เวย์ 16 เลน
โอ้โห 16 เลน
วิ่งตรงจากหน่วยความจำเข้าสู่ตัวประมวลผลโดยตรงเลยครับ โมเดล AI มันมีขนาดใหญ่โตและซับซ้อนมาก มันต้องการมอเตอร์เวย์แบบนี้เพื่อใช้ขนย้ายข้อมูลจำนวนมหาศาลได้อย่างทันทีทันใด
อืม
ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ การจะสร้างมอเตอร์เวย์ 16 เลน 1 เส้น มันต้องใช้ปูนและเหล็ก เท่ากับที่ใช้สร้างถนน 2 เลนได้เป็นร้อยๆ เส้นเลย
โห
และนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับทรัพยากรในการผลิตชิปของเราตอนนี้
เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ พอมีความต้องการมอเตอร์เวย์ที่ให้กำไรสูงกว่าเข้ามาแบบนี้ ผู้ผลิตชิปก็เลยเททรัพยากรทั้งหมดไปสร้างมอเตอร์เวย์แทนที่จะมาสร้างถนนปกติให้เราใช้สินะคะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องกำไรอย่างเดียวครับ แต่มันเป็นเรื่องของการเอาตัวรอดของผู้ผลิตด้วยซ้ำ
การเอาตัวรอด
คือต้องเข้าใจว่าความต้องการจากฝั่ง AI มันไม่ใช่แค่คำสั่งซื้อธรรมดา แต่มันคือสึนามิของคำสั่งซื้อที่มีเงินทุนหนุนหลังอยู่หลายพันหลายหมื่นดอลลาร์ ผู้ผลิตชิปไม่ได้แค่เลือกที่จะไปตลาด AI แต่พวกเขาถูกดึงเข้าไปในวงโคจรนั้นด้วยแรงดึงดูดมหาศาลที่ต้านทานไม่ได้จริง ๆ ครับ
อืม
ในเมื่อทรัพยากรการผลิตมีจำกัด มันก็เป็นการตัดสินใจทางธุรกิจที่ต้องไปตรงมา ว่าจะต้องจัดสรรไปให้กับตลาดที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด และมีความต้องการเร่งด่วนที่สุดก่อน
ผลลัพธ์ก็คือ
ถนนสองเลนสำหรับพวกเรา ก็เลยถูกสร้างน้อยลงอย่างฮวบฮาบเลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในเชิงธุรกิจนะคะ แต่ผลกระทบมันรุนแรงจริง ๆ มันก็เกิดคำถามต่อมาในใจเลยว่า ในเมื่อมันเป็นเหมือนยุคตื่นทองแบบนี้ ความต้องการก็สูงกำไรก็ดีทำไมผู้ผลิตชิปเขาไม่แค่ทุ่มเงินสร้างโรงงานเพิ่มไปเลยล่ะคะ จะได้ผลิตให้พอทั้งมอเตอร์เวย์สำหรับ AI และถนนปกติสำหรับพวกเราไปพร้อม ๆ กันเลย ในเมื่อข้อมูลก็บอกว่าไตรมาส 3 ปี 2025 ที่ผ่านมา ผู้ผลิตชิปก็ทำกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์แต่ทำไมยังลังเลที่จะลงทุนเพิ่ม
นั่นเป็นคำถามที่ชี้ให้เห็นความซับซ้อนของอุตสาหกรรมนี้เลยครับ การเพิ่มกำลังการผลิตชิป มันไม่ง่ายเหมือนการเพิ่มกะการทำงานในโรงงานทั่วไป มันมีปัจจัยใหญ่ ๆ อยู่ 3 ข้อ ที่ทำให้พวกเขาต้องคิดหนักมาก
ค่ะ
ข้อแรกคือความระมัดระวังจากบทเรียนในอดีตครับ
บทเรียนในอดีต หมายความว่ายังไงคะ
คือวงการนี้มันเป็นวงจรครับ มีช่วงบูมสุดๆ แล้วก็มีช่วงที่ตลาดวาย ผู้ผลิตชิปเคยเจ็บตัวหนักมาแล้วจากเหตุการณ์ในอดีตที่พวกเขาทุ่มเงินสร้างโรงงานเพิ่มตามกระแส พอโรงงานสร้างเสร็จ กระแสก็หมดพอดี กลายเป็นโรงงานร้างไปเลย
อ๋อ
พวกเขากลัวว่ากระแส AI ที่บูมสุดขีดในตอนนี้อาจจะไม่ยั่งยืนในระยะยาว การทุ่มเงินมหาศาลวันนี้อาจจะกลายเป็นภาระที่ต้องแบกในวันข้างหน้าก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนั่นเอง แล้วปัจจัยข้อที่2ล่ะคะ
ข้อที่ 2 คือ ต้นทุนที่สูงจนน่าตกใจครับ
สูงขนาดไหนคะ
การสร้างโรงงานผลิตชิปแห่งใหม่ หรือที่เรียกว่าแฟบเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงเงินหลักสิบหรือร้อยล้านดอลลาร์นะครับ แต่เรากำลังพูดถึงเงินลงทุนระดับหลายพันล้าน หรืออาจจะถึงหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งโรงงาน
โห หมื่นล้านดอลลาร์
ครับ มันคือเมกะโปรเจกต์ที่ต้องใช้เงินลงทุนพอๆกับสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินลำหนึ่งเลยทีเดียว มันเป็นการตัดสินใจที่ต้องคิดแล้วคิดอีกครับ
โอ้โห สเกลมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะนี่มิน่าถึงตัดสินใจกันยากเย็น แล้วปัจจัยสุดท้ายล่ะคะ
ปัจจัยสุดท้ายคือระยะเวลาครับ
อืม
ต่อให้บอร์ดบริหารอนุมัติเงินหมื่นล้านดอลลาร์วันนี้เลย มันก็ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือน หรืออาจจะหลายปีกว่าที่โรงงานแห่งใหม่นั้น จะถูกสร้างเสร็จ ติดตั้งเครื่องจักรที่ซับซ้อน และเริ่มเดินสายการผลิตได้จริง ๆ มันไม่ใช่ทางแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ในทันทีเลย เหมือนเราพยายามจะสร้างเขื่อนใหม่ตอนที่กำลังเกิดภัยแล้งนะครับ กว่าเขื่อนจะเสร็จ วิกฤตอาจจะคลี่คลายไปแล้ว หรือเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วก็ได้
ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็น perfect storm เลยนะคะ มีทั้งความต้องการที่พุ่งพรวดจากฝั่ง AI มีการตัดสินใจทางธุรกิจที่เบนเข็มการผลิต แล้วก็มีข้อจำกัดมหาศาลในการเพิ่มกำลังการผลิต ทั้งเรื่องความเสี่ยง เงินทุนและเวลา ทุกอย่างมันประจวบเหมาะกันพอดี
ใช่เลยครับ
สรุปง่ายๆก็คือ สถานการณ์ RAM แพงของขาดตลาดแบบนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องระยะสั้นๆ แต่จะอยู่กับเราไปอีกนานอย่างน้อยก็ตลอดทั้งปี 2026 เลยใช่ไหมคะ
มีแนวโน้มสูงมากที่จะเป็นอย่างนั้นครับ ตราบใดที่สึนามิความต้องการจากฝั่ง AI ยังไม่ลดระดับลง และโรงงานใหม่ๆ ที่เป็นเหมือนเขื่อนยังสร้างไม่เสร็จ สถานการณ์ก็จะยังตึงตัวแบบนี้ต่อไปอีกพักใหญ่เลยทีเดียว
งั้นก่อนจะจบกันไปวันนี้ ขอสรุปภาพรวมการเดินทางของวิกฤตครั้งนี้อีกทีนะคะ มันเป็นเหมือนโดมิโนที่ตัวแรกคือความต้องการมหาศาลของวงการ AI ที่ทำตัวเหมือนหลุมดำ ดูดเอาทรัพยากรการผลิตชิปไปเกือบหมด
อืม
ทำให้โดมิโนตัวที่ 2 ซึ่งก็คือผู้ผลิตคอมพิวเตอร์รายใหญ่ ต้องตื่นตระหนกแล้วเริ่มกักตุนสินค้าเพื่อเอาตัวรอด และท้ายที่สุด โดมิโนตัวสุดท้ายก็ล้มลงมาทับผู้บริโภคอย่างเรา ที่ต้องจ่ายภาษี AI ในรูปแบบของราคาที่สูงขึ้น และของที่หาซื้อได้ยากขึ้น
ใช่ครับ และเรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากว่า ความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดของเทคโนโลยีหนึ่งอย่าง AI มันสามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่รุนแรง และส่งผลกระทบต่อเทคโนโลยีพื้นฐานอื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยอย่างคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลได้ยังไง มันแสดงให้เห็นว่าระบบนิเวศของเทคโนโลยีทั้งหมดมันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง พอส่วนหนึ่งขยายตัวอย่างรวดเร็วเกินไป มันก็ไปเบียดบังทรัพยากรของส่วนอื่น ๆ จนเกิดภาวะไม่สมดุลไปทั้งระบบ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ และขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันเล่น ๆ นะคะ ในวันที่เทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่าง AI ที่เราคาดหวังว่ามันจะมายกระดับชีวิตมนุษย์ กลับกลายเป็นตัวแปรที่ทำให้เทคโนโลยีพื้นฐานในชีวิตประจำวันอย่างคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล กลายเป็นของที่แพงขึ้น และคนทั่วไปเข้าถึงได้ยากขึ้น มันก็น่าคิดนะคะว่า สมดุลที่เหมาะสมระหว่างนวัตกรรมสำหรับอนาคต กับความต้องการพื้นฐานของผู้คนในปัจจุบัน ควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่